ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ห้องพี่ดีมจะถูกระเบิดภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
บอยทำงานเสร็จยังเพื่อนตรงนู้นอ่ะ
อ่าอีกแป๊บหนึ่ง
โอเค เอ้ยแป๊บนึงนะใครโทรมาวะ ฮัลโหล
อืม
พี่ทีม
ฮะ
ฮัลโหลพี่ช่วยหนูด้วย
ออมสินเหรอเอ้าสัญญาณเอ้า เฮ้ย
อย่าง
ทุกคน
อย่างวะ
อืม
ฮะ
ออมสินเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ แป๊บนึงนะมันระบุ IP ได้ว่าอยู่ที่ไหน
อาจจะทำของหายก็ได้
ไม่
อืมเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหต้องข้ามน้ำไปเลยอ่ะ
ข้ามน้ำหมายความว่าไง
คือมันแบบว่าเราต้องนั่งเรือไปอ่ะ
ให้กูแฮกใช่ไหม
ไม่นี่ดูเรียบร้อยดู
โอ้
IP เรียบร้อยแล้ว คือเสียงอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
ไหนดิ
เหมือนน่าจะแบบกำลังโดนอะไรสักอย่างแต่มัน IP อยู่ที่ไกลมากเลยเหมือนโดนจับตัวไปเลยว่ะอันนี้คือสันนิษฐานเฉยๆนะ
โดนลักพาตัว
เออ
อืม น่าสนใจดี
อืม
ได้อะไรคืบหน้าไหมถ้ายังเดี๋ยวกูจะแบ่งหน้าที่ให้เลยกูพอคิดอะไรออกแล้ว งั้นเอางี้บอยเดี๋ยวมึงอยู่ที่นี่โอเคไหมแล้วคอยวอมาหากูว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคไหม
เดี๋ยวกูไปห้องกูก่อน
อ่ะ
โอเคอัน
งั้นเจอกันนะนัดไปกับพี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เราจะไปไหน
ไปเอาปืน
ดิมเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกูมีของให้มึงหยิบปืนก่อนเดี๋ยวกูไปหา
โอเคเออวออยู่กับมึงปะเดี๋ยวฝากหน่อยนะ
โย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 
เออนัดมาก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่งเอาแต่หัวค่ำเลย
อืมอืม
โอ้ยไอ้ก้าวก็ไม่อยู่วันนี้ด้วยอะไรวะเนี่ย
เขามีธุระ
นั่นดิวะแม่งเอ้ยแต่มันไม่มีก้าวไม่ได้ไงมันแบบมันเป็นเจออะไรแบบเนี้ย โอ้ยมันต้องใช้ปืนด้วย
เอ้ยไม่ ไม่เป็นไรพี่เชื่อใจผมได้
ลองดูวะเราเผื่ออาจจะช่วยอะไรได้ โอ้ยออมสินเป็นอะไรวะเนี่ย
ก็แค่ลักพาตัวไม่ยากอะไร
โอ้ลักพาตัวนะนัดมันไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องปกตินะน้องรัก
รู้ไม่ใช่เรื่องปกติแต่ว่า โลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไงล่ะ
เออชุดเกราะไม่ต้องก็ได้ ไป บอยอยู่ไหนวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดิม
เออฮัลโหล
ไปเจอกันที่ลานจอดรถนะเดี๋ยวเอาของให้
โอเคได้นะไปร้านจอดรถเลย
ได้เลย
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะให้เองแบบเช่าเรือก่อนอะเช่าเรือระหว่างทางเลยอะตรง
เช่าเรือ
เดี๋ยวจะให้เอ้ยไม่ต้องก็ได้อย่าให้บอยมันจองให้เลยก็ได้เพราะมันอยู่ที่นี่ไงมันสามารถจองได้
อืม
คือเราต้องไปกลางทางก่อนแล้วเราก็ต้องนั่งเรือไป นั่นแหละ
โอเค
คือมันไกลจากที่นี่มากๆถึงที่นี่เอ้ยถึงที่นู่นก็น่าจะประมาณตี 3นี่เพิ่ง 2 ทุ่มเอง ไกลพอสมควรอยู่อะ ต่างจังหวัดเลยอะ โอเคบอยมาแล้วเพื่อน
แป๊บนึงกูจองของให้ก่อนโอเคจองเลยละ
โอ้
อ่ะดีมนัดเอานี่
อ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
นัดเดี๋ยวเอาวันนี้โยนใส่ดีมนะ
เออ อ่ะได้เลย
โยนใส่ดีม อ่ะดีมนี้โยนใส่นัด
อ่ะอันไหนของ โอเคจออยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
อ่ะเช็ควอลนะอ่ะ test test
test
test test เดี๋ยวสองสอง test test test
ฮัลโหลได้ยินใช่ไหมฮัลโหล
นี่นัด test หน่อย
test ฮัลโหล
test test วอล test วอล
ฮัลโหลฮัลโหล
test วอโอเค
โอเค
ฮัลโหล
ช็อตช็อตช็อต
โอเคโอเคโอเค
ช็อตช็อตช็อต
ทุกคนอยู่นิ่งๆนะ
เออ
โอเค
อ่ะตอนนี้เช็คจอเห็นจอนัดอยู่ตอนนี้
เห็นจอดีมกับจอนัดเรียบร้อยแล้วโอเคสัญญาณโอเค โอเคตอนนี้กูสั่งเรือให้เรียบร้อยแล้วขับไปทางตาทางเดิมเลยนะ
ได้ได้ได้
มันมีเรือจอดอยู่ตรงนู้น
โอเคงั้น
โอเค
มึงฝากตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวกูมีอะไรอีกกูเอาไป โอเค
ได้
ไปนัด
ขอให้โชคดีกับภารกิจเพื่อนช่วยออมสินนี้ได้
จัดไปเพื่อน มันอยู่ที่นายด้วยแหละเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกูกลับห้องนะโอเคเดี๋ยวกู
โอ้
เจอกัน
คอยประสานงานที่หลังอีกทีคอย support โอเคเจอกัน
ได้มีอะไรอยู่วอไปโอเค
เย่
ทางตรงทางตรง ว่าออมสินจะเกิดอะไรขึ้นไหมวะนัด
ไม่รู้สิโดนลักพาตัวก็ได้ อาจจะโดนจับอยู่ก็ได้อาจยังไม่โดนอะไร
นี่แหละนัด เมืองนี้แหละ นัดตื่นก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมืองนี้แหละใหญ่มากแต่ที่ระบุ IP คือตรงนี้ข้างหน้าน่ะมันเป็นบ้านหลังบ้านใหม่
ว่าดูรวยดีนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวบุกไปชั้นล่างก่อนเพราะไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไปมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชั้นล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวอไปหาไอ้บอย
ได้เลย โอเคโอเค
โอเค ลงเลยนะลงเลย
อ๋อ
ตอนนี้ปลอดภัยดี
ฮัลโหลบอยปลอดภัยปลอดภัย
แฮกให้หมดแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้
แฮกให้หมดแล้ว แฮกประตูอะไรให้หมดแล้วเข้าได้เลยไม่มีคน
โอเคเดี๋ยวจะบุกด้วยชั้นล่าง โอเคนัด ต้องช่วยกันชุบอีกไม่งเอ้ยเออนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้โอ
เอา
้ เดี๋ยวโอ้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 
เย้ยระวังระวัง
เย้
เนี่ย บอยตอนนี้กำลังไปชั้นบน
เคลียร์เคลียร์แฮกประตูให้หมดแล้วเปิดได้เลย
โอเค
สุดยอดไปเลยฮะบ้านหลังนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยหยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุด
อะไรวะ
หยุด
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
หยุด วางนั่นแหละยกมือขึ้น
เฮ้ยอะไรวะ
ทำดีมาก
อะไรวะ อะไรวะ
หยุดตรงนั้นเลยแกน่ะ
พวกแกเป็นใคร
อย่าคิดจะสู้นะ
แกเป็นใคร
นั่นหมานายใช่ไหม
คือ กูต้องถามมึงว่ามึงเป็นใคร จับตัวออมสินไปทำไม
ใช่ นายจะทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
พวกแกเนี่ย ไม่ต้องรู้หรอกที่ฉันกำลังจะทำ
จะ
ฉันน่ะ
นั่นนายลองบอกมาสิว่านายจะทำอะไร
นัดคุยไปก่อน บอย
ทำสิ่งที่มวลมนุษยชาติไม่ทำยังไงล่ะ
บอย
ได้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 
สืบให้หน่อยว่าไอ้นี่มีคดีอะไรบ้างมันโรคจิตหรือยังไงสืบให้ด้วย
แต่แกเป็นมนุษย์
ได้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 
แต่สิ่งที่แกทำเป็นสิ่งที่แกเป็นมนุษย์และแกเป็นคนทำ เพราะสิ่งที่แก
ใช่
ออมสินลุกออมสินลุกมาออมสินมาทางนี้เร็วออมสิน
มันต้อง ได้เลย
ตื่นออมสิน
ฉัน
เอ้ยอย่าหยุดตรงนั้นอย่าขยับ
วางยาสลบ ฉันวางยาสลบใส่เขาไปแล้ว และเขาจะไม่ตื่นภายใน12ชั่วโมง
อย่าแก้พิษ อย่าแก้พิษอยู่ไหน อย่าแก้พิษอยู่ไหน
ไม่มี
มึงมีจุดประสงค์อะไรถึงจับตัวออมสินไป
พวกแกเนี่ย ไม่ต้องรู้หรอก ถึงเวลานั้นน่ะ เดี๋ยวพวกแกก็รู้เอง
อะไรนะ บอก
ลองด้วยมีเรื่องฮัลโหลดิม
มา
อ้าวว่าไง
เป็นฆาตกรโรคจิต
เหรอ
แกน่ะ
มีประวัติอะไรบ้าง
เยอะ ฆ่าผู้หญิง มาแล้ว200 ศพ
โอเค
ข่มขืนแล้วฆ่า
เดี๋ยวพยายามจะลักพาตัวมาให้ได้
โอเคโอเค
เอาไงดีนัด
ว่าไงบ้าง
มันเป็นฆาตกรโรคจิต
โรคจิตนะแต่มันทิ้งมีดไปแล้วมันไม่สามารถสู้แล้วได้
ฆ่ามากกว่า 200 คนแต่ดูมันเหมือนจะไม่ดูเหมือนไม่เซียนเลยนะฆาตกรโรคจิตอะไรวะถ้าเป็นแบบ
ต้องมันถอย
จริงๆแล้วมันก็ต้องแบบจับเป็นตัวประกันเลยนะ โอ้ยจริงๆวะ
สดเอ้ย เอาละ ถอยหลังไป
ฉันจะไม่ออกไปจากตรงนี้ อุ๊ย
ถอยหลังไป
ถอย
อุ๊ยไปก็ได้
โอ้ยถอยหลังไป
ออมสิน
ไม่งั้นฉันยิงแกอีกรอบ
ออมสินโอเค
อย่าออกไปจากที่นี่
ออมสินได้ยินพี่ไหม ออมสิน อะไรวะเนี่ย
เพราะไม่งั้นเธอจะไม่รอด
จะไม่รอดได้ไงในเมื่อออมสินอยู่ในมือพวกกูแล้วเนี่ย
ฮัลโหลดิมดิมดิมชิบหาย
ว่า
มันในนี้มันบอกว่าเวลามันจะทำอะไรกับเหยื่อมันได้ใส่ยาบางอย่างใส่เหยื่อไว้
ใส่อะไรไป
อย่าสลบอย่าสลบไม่ใช่เหรอ
ยาแบบว่าเหมือนทำให้เชื่อง
เอาเฮียละ
อย่าเลยนะ
<laughs>
เกลียดเสียงว่าวมากเลย
เอาจริงๆกูยิงมึงก็ได้เลยเนี่ย
น็อต เฮ้ย ยากระตุ้นอารมณ์ชิบหายแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนางก็ตื่นแล้ว
อะไรนะ
<laughs>
ยากระตุ้นอารมณ์
อารมณ์อะไร
เฮ้ยเงียบอยู่วะ
อารมณ์ทางเพศอารมณ์ทางเพศอารมณ์ทางเพศย้ำ
อ๋อเฉยโรคจิตจริงด้วย เอาละ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยรู้ไหมนี่กระจก tempered glass โอ้แพงนะเนี่ย
แพงใช่ปะมัน แต่มันคงไม่แพงชีวิตนายหรอกนะ
นัด เข้าไปจับตัวมันเลยดีกว่าไปมันทำอะไรเราไม่ได้แล้วดูดิทำอะไรได้วะ
ยกมือขึ้น หยุดตรงนั้นเลย
มึงจะยกมือขึ้นไหมกูให้เวลามึงยก
ไม่ต้องห่วงนายอาจจะไม่ได้แตะผู้หญิงไปเป็นเวลาหลายปีเลยนะ
แต่นายแทนได้เปล่า อุ้ย
นั่นแหละนั่นคือคำตอบ
อย่าตกติกกับกู มึงยังไงถ้ามึงไม่ยอมกูก็จะยิงมึง
ยอมไปละ
เฮ้ย ยอมก็ได้
ฮัลโหลดิมฮัลโหลดิม
ได้ดิสิวะ
ว่า
รู้ชื่อมาละ
ไง
จอห์นสันไอรอน
ชื่อฝรั่งจังวะ
จอห์นสันแล้วเหรอเนี่ยนะฉันเคยได้ยินคดีแกอยู่
ใช่ไหมล่ะ
เอาละ
โอ้ย tempered glass
โอเค
มานี่มา
เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแป๊บนึง
มานี่
นัดพาตัวไปบนเรือเลยเดี๋ยวออมสินจะเคลียร์เองเดี๋ยวขอไปสืบตรงแถวๆนี้ก่อนเผื่อมีอะไรเพิ่มเติม
เดินนำไป ออกประตูซ้าย เฮ้ยเฮ้ย อย่าคิดจะตุกติกกับปืนอันนี้ปืนนี้ไม่ใช่ถูกถูก
นัดบอกมันถ้ามันตกติกเดี๋ยวกูยิงเอง
เอาละไป
มันเลี้ยงนกด้วยเว้ย โอ้โหบอย
อ๋อว้าวว้าวว้าว
ฝากเรียกกำลังเสริมอะไรตรงนี้4 ศพ 4 ศพย้ำ 4 ศพ
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โหมีอีก2 ศพตรงนี้
โอเค
สภาพน่าจะเป็นผู้หญิงหมดเลย
โอเคโอเค
โอเคฝากด้วย
โอ้นี่มันสาววัยรุ่นนี่นะ
ออมสินไปเร็วออมสิน เฮ้ยออมสิน
หน่วยดีแค่ขอกำลังเสริมหน่วยดีเคขอกำลัง
ออมสิน
ที่
ไปเร็ว พวกพี่มาช่วยแล้วไปเร็ว ทางนี้ออมสินเร็ว
เร็วหน่อยพี่ดีมเร็วไอหมอนี่แม่งโรคจิตชิบหายเลย
รู้แล้ว
เฉย
ออมสินเร็วเร็วออมสิน โดดลงมาเลยนะ เฮ้ยมึงขึ้นเรือไปขึ้นมาเรือไป
อยู่นิ่ง
อ้าวมึงจะให้มันขับเลยไงนัด
โทษที
ยังอีกยังอีก อ้าว
อะ
โอ้ย
โอ้
กูสามามาดเข้มมาเท่ออมสินเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
เอาออมสินขึ้นมาเลย นั่นแหละมึงตุกติกกับกูคือกูยิงแค่นั้นง่ายๆ
โอเค เอาละ
บอยกำลังกลับสตู
ไป
เดี๋ยวพาส่งตำรวจเลยไอ้นี่มันน่าจะโรคจิตน่าดู
โอเคภารกิจมีแค่นี้ไม่มีลูกน้องไม่มีอะไร
ขอแตะตัวหน่อย
แตะแตะแตะ
อุ๊ย